อยู่ทำไมตรงนั้น หึ อยู่ทำไมตรงนั้น เสียงนกอะไรมากู้ หึ นกอะไรมันร้องกู้กู้ กู้หาม่อนเหรอ ดูวัวกินหญ้านะ ดูวัวกินหญ้าดูครับน่าอร่อยจังเลย คอกวัวก็แล้วแล้ว นั่งดูวัวกินหญ้า น่าอร่อยมาก ฟังเสียงดู ฟังเสียงวัวกินหญ้าสิ คนเลี้ยงวัวจะรู้เนาะ ตอนที่วัวกินหญ้าน่ะ ฟังมันจะรู้สึกว่าฟังเพลิน ถ้าเขาไปเด็ดกินเองตามทุ่งนานะก็จะเพลินกว่านี้ กวบกวบกวบ ม่อนมาฟังดิ ฟังวัวกินหญ้าเนี่ย วัวกินหญ้าน่าอร่อย กวบกับกวบกับ ม่อนไม่ฟังเสียแล้วดึงยายเสียแล้ว สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ วันนี้ตอนเย็นๆ ท้องฟ้าไม่มีเมฆไม่มีฝน มองดูท้องฟ้า มีแต่ป่ากับ สระน้ำ มองไปข้างนอกก็เห็นแต่ข้าวเขียวๆ กับวัวกำลังกินหญ้า คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ถ่ายน้องวัวกินหญ้าให้ชมสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นวัวกินหญ้าเนาะคนในเมือง ก็แค่จบคลิปแค่นี้ก่อน สวัสดีจ้า